ถ้ามีใครถามคุณว่า เมืองไหนที่ทั้งเมืองถูกทาด้วยสีน้ำเงิน ตั้งแต่พื้นถนนจนถึงผนังบ้าน คำตอบอาจไม่ใช่ในยุโรป แต่เป็นที่นี่ Chefchaouen เมืองเล็กๆ ในโมร็อกโก ที่สวยจนเหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยาย วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักเมืองที่ทั้งสวย แปลก และเงียบสงบ จนหลายคนอยากหายตัวไปอยู่ที่นี่สักพัก
Chefchaouen ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศโมร็อกโก ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาริฟ เป็นเมืองเล็กๆ ที่มีประชากรไม่ถึง ห้าหมื่น คน แต่กลับดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ด้วยสีฟ้าที่แต่งแต้มทุกตารางนิ้ว
คำถามที่ทุกคนสงสัยคือ ทำไมต้องสีฟ้า มีหลายตำนานด้วยกัน บางกันเล่าว่า ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบห้า Chefchaouen เป็นที่ลี้ภัยของชาวยิวที่หนีภัยจากสเปน พวกเขานำวัฒนธรรม ความเชื่อ และประเพณีมาสู่เมืองแห่งนี้ หนึ่งในนั้นคือการใช้สีฟ้า ทาตามบ้าน กำแพง และหน้าต่าง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของท้องฟ้าและสวรรค์ สีฟ้าจึงไม่ใช่แค่สีธรรมดา แต่มันคือความหวัง การปกป้อง และจิตวิญญาณที่แทรกอยู่ในทุกมุมของเมือง อีกตำนานหนึ่งก็เชื่อว่าสีฟ้าช่วยกันยุง หรือทำให้อากาศในเมืองเย็นลง แต่ไม่ว่าเพราะเหตุผลใด สีฟ้าก็กลายเป็นเอกลักษณ์ของเมืองนี้ไปแล้ว
การเดินใน Chefchaouen ไม่ได้เหมือนเดินในเมืองทั่วไป แต่ละซอกซอยเหมือนเขาวาดมา ประตูไม้โค้งเล็กๆ หน้าต่างลายเหล็กดัด ผ้าม่านสีขาวปลิวไสวในลมเย็น บางบ้านปลูกดอกเจอราเนียมไว้หน้าบ้าน กลิ่นลอยอ่อนๆ มาพร้อมกลิ่นชามิ้นท์จากร้านใกล้ๆ คุณอาจจะเห็นคุณลุงขายแผ่นขนมปังร้อนๆจากเตาถ่าน หรือแม่ค้าทอผ้าขายผ้าคลุมหัวหลากสี เมืองนี้มีทั้งความนิ่งและชีวิตที่ไหลเบาๆ นอกจากเมืองสีฟ้าแล้ว Chefchaouen ยังล้อมรอบด้วยธรรมชาติที่น่าทึ่ง ห่างจากตัวเมืองไม่ไกลมากนักคือน้ำตกราสเอลมา สายน้ำเล็กๆ ที่ชาวเมืองมานั่งพัก มาซักผ้า หรือแค่นั่งมองกระแสน้ำไหลทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และหากคุณเดินขึ้นเนินไปจนถึงจุดชมวิวบนเขา คุณจะเห็นเมืองสีฟ้าเรียงรายราวกับโมเดลวางอยู่กลางหุบเขา
Chefchaouen ในตอนเช้าจะสวยเป็นพิเศษ เมื่อแสงอาทิตย์กระทบกับผนังสีฟ้าอ่อน ซึ่งไม่ใช่แค่สวย แต่ดูสงบ ผู้คนเริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างเนิบช้า เด็กๆวิ่งเล่นในตรอก คนแก่จิบชาข้างหน้าต่าง คนท้องถิ่นเคยเล่าไว้ว่า หากคุณเดินเล่นตอนเช้ามืดก่อนพระอาทิตย์ขึ้น แล้วได้ยินเสียงขลุ่ยแว่วมาเบาๆ แสดงว่าเมืองกำลังตื่น และคุณจะมีโชคดีตลอดทั้งวัน แม้ไม่รู้ว่าเป็นความเชื่อหรือแค่คำพูดสวยๆ แต่เมืองนี้ก็มีอะไรให้เชื่อ ให้หลง ให้นั่งนิ่งๆ แล้วฟังอยู่เสมอ หลายคนที่เคยไป Chefchaouen ต่างบอกตรงกันว่า เมืองนี้ไม่ได้สวยแค่ภาพถ่าย แต่กลับมีชีวิตที่ชวนให้หลงรัก ไม่ใช่เพราะความหรูหรา แต่เพราะความเรียบง่ายและเงียบสงบ เหมาะกับคนที่อยากหนีจากโลกวุ่นวาย แล้วหลบมาใช้ชีวิตช้าๆ สักสองสามวัน Chefchaouen อาจจะเป็นเพียงเมืองเล็กๆ ในหุบเขา แต่กลับเก็บเรื่องราวเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าที่ชวนสงบ หรือชีวิตเรียบง่ายที่ทำให้เราหยุดวิ่ง ถ้าคุณมีโอกาส อย่าลืมแวะไปเที่ยวสักครั้งนะคะ เราพบกันใหม่กับเมืองถัดไปที่คุณอาจไม่เคยรู้จัก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลเมืองต่างๆ ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟัง ขอบคุณค่ะ